มีแนวบ่แซ่บหลาย
ว่าเผ็ดเผ็ดก็บ่เผ็ด
แซ่บหลาย
จ้าแซ่บหลาย แซ่บหลายก็แซ่บเอาไปกินอีก
แม่แม่กูบอกว่าจะจะซื้อแนวเทนากับเล็กนะ
จ้า ไปไปกินข้าว
วันอาทิตย์
มันคือตัวหยังอะลูกแม่กินหยังอะ
นะ
อยากกินอะไร
นี่หนังมันน่ะหนัง
หนูกินอะไร
นี่หนัง
หนูกินอะไรรีวิวหน่อยสิไหนเป็นยูทูบก็ต้องรีวิวก่อน
ว่า
ฮะ
แซ่บ
ว่ามัน
ไม่กลัวหรอก
สิมันกว่าไม่ยังกินจะเบิร์ดโตแล้ว
กินโลด
ก็ก็ก็หนูมันสงสารมันนะ
มันอิ่มแล้วแบบนี้ แล้วกินไว้กินมื้ออื่น ถ้าสงสารมันกลับไม่ไปปล่อย
มันมีสมอง
มันมีดอกสมองอยู่ใส่หัวมันก็บ่มีน่ะหัวมันออกแล้ว
โอ้ย
ไข่มัน หัวมันเปล่าออกแล้ว
มัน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  มัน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 
สมองจังได๋พี่หัวมันอยู่เพีย
มันมัน
เอาสิกินหัวมันซะบ่ซั่นนะ
ทดน้ำทดน้ำ
เอ้ยมันก็สิมีสมองถึงหัวหน่อยๆ
เอาอย่าออกมาอย่าออกมาตัวลูกพอออกมามัน
เอาอย่าเฮ็ดจังซั่นลูกอย่าเฮ็ดจังซั่นอย่าเฮ็ดจังซั่นลูก แม่หลาดอิ่มแล้วแม่หลาดอิ่มแล้วแม่อิ่มแล้วเบิ่งป้าสิเอาไปต้มคืนให้แม่แม่หลาดอิ่มแล้ว
มันสิบูดลูกแต่นี่ก็ยังแล้วอยู่นี่แม่สิเอาไป นี่แม่ก็สิใส่ตู้เย็นไว้
หนูหนูจะกินหนูกินหนูก็กินหนูไม่กินป้าจะเอาไปใส่ตู้เย็นละป้าจะไปเก็บละ
หนูจะเอาตัวนี้
อิ่มยัง อ๋อเสือตัวนี้เอาเสือตัวนี้
เอาตัวนี้เอาตัวนี้กับตัวนี้เอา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 
อืม
แกให้หนูด้วย
อ้าวแกะเองไม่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 ให้แกะเองไม่
อันนี้ก็แก่
ไม่ไม่ตัวที่แกะไว้หนูไม่กินถ้าหนูจะกินตัวใหม่หนูต้องแกะเอง ถ้า หนูไม่แกะหนูก็ไม่ต้องกินเออ
แกะเอา เอาอีเพชรกิน
ญาติ ไม่
โอ้ย
ยังมาปะเนี่ย
มีพยานมันจังได้เอาเอามันมาดัก
ไม่